จ้ะ มื้อนี้ยายแววก็สิมาเฮ็ดน้ำยา น้ำยาปลาจ้ะ น้ำยาป่า แล้วก็น้ำยากะทิจ้ะ มื้อนี้สิมากินขนมเส้น น้ำยาป่ายายแววก็จะต้มพริก ต้มหอม ต้มกระเทียม ตะไคร้ มะกรูด ใส่กับปลาเด้อจ้า คือได้เฮ็ดอย่างหนึ่งแล้วก็จะรวดเฮ็ดทั้งสองอย่างเลยจ้ะ มันคล้ายๆ กัน แล้วจะมาตำรากผักชีจ้ะ ตำรากผักชี บุบๆ แล้วก็จะมาใส่พริกจ้ะ วันนี้จะกินขนมจีนนะจ๊ะ น้ำยาป่าและน้ำยากะทิจ้ะ ใส่พริกจ้ะ พริกที่ยายแววต้มไว้นี่ จากนั้นยายแววก็จะตำกระเทียมกับหอมแดงจ้ะ ที่ต้มไว้ ตำจ้ะ ตำให้เข้ากับพริก พอเข้ากันเรียบร้อยแล้วจ้ะ ยายแววก็จะแบ่งครึ่งนะจ๊ะ เพราะว่ายายแววจะทำน้ำยาสองอย่าง ครึ่งนี้ยายแววจะเอาไว้ใส่น้ำยากะทิจ้ะ ส่วนอันนี้ยายแววจะเอาใส่น้ำยาป่าจ้ะ ตำไปเลยจ้ะ ปลากับน้ำยาป่านี่ตำเข้ากันเลยจ้ะ จ้ะ ตำเอาจนแหลกจั่งซี้ละจ้า เป็น ก็บ่ถึงกับละเอียดดอกจ้ะ หยาบๆ ก็ได้ บางคนก็มักตอนโคโลคิลี แค่นี้น้ำพริกที่ว่าสิเฮ็ดน้ำยานี่ ยายแววใส่กะปินิดหน่อยจ้ะ แล้วตำน้ำพริกเรียบร้อยแล้วก็มาตำกระชายจ้ะ กระชายยายแววจะบ่ตำละเอียดเด้อจ้ะ จะตำแบบหยาบๆ ยายแววจะทำการคั่วน้ำพริกจ้ะ ผัดน้ำพริกแกงให้หอมก่อนจ้ะ แล้วน้ำยาทั้งสองอย่างจ้ะ ยายแววคั่วนี่แล้วก็จะเอาปลาลงจ้ะ สูตรยายแววบ่มีตายตัวเด้อจ้ะ บ่มีก่อนบ่มีหลัง กระชายจ้ะ อ๋อ ชูรส เติมลงไปเลยจ้ะ สองหม้อ ใส่ช้อนเดียวพอ ใส่รสดีจ้ะ ผัดให้หอมซื่อๆจ้ะ แล้วยายแววจะเอาไปใส่หม้อที่เตรียมไว้ ที่ต้มไว้ ยายแววเตรียมไว้ทั้งสองหม้อจ้ะ อันนี้คือน้ำยากะทิ ยายแววก็จะใส่หม้อละก้อนจ้ะ ใส่คนอร์ลงไปเลย อันนี้ยายแววก็จะเติมต้มน้ำปลาร้าไว้จ้ะ อันนี้ก็คือต้มน้ำกะทิไว้ ปลากับน้ำพริกที่ยายแววคั่วไว้ ยายแววก็จะมาแบ่งใส่จ้ะ แบ่งใส่อย่างละครึ่งเลยจ้ะ ปลานิลหนึ่งตัวค่ะ น้ำยากะทิก็จะเฮ็ดข้นๆแหน่จักหน่อย น้ำยาปลานี่ก็จะบ่เอาข้นหลายปานใดจ้ะ แต่จะไปข้นแบบอย่างอื่นจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ กระทะยายแววนี่หนักหนัก จมสองมือพุ้นละ น้ำยากะทิ ยายแววตั้งไฟไว้ไปคั่วแต่นั่นน่ะ กะทิเป็นก้อน เดี๋ยวถ้าเดือดก็หายแล้วจ้ะ รอน้ำเดือดทั้งสองเลยจ้ะ น้ำยากะทิเดือดก่อน ยายแววก็จะใส่ตีนไก่ก่อนจ้ะ ตีนไก่ยายแววต้มแล้วจ้ะ ตัดเล็บทำความสะอาดต้มเรียบร้อยแล้ว ใส่เลยจ้ะ ใส่ตีนไก่ขึ้น เอาลอยจ้ะ ลอยเลยนะจ้า ใบมะกรูดจะใส่เป็นใบจ้ะ เพราะแต่ตอนต้มปลายายแววก็จะใส่ละจ้ะ ต้มละ อันนี้ก็ใส่อีก หลังจากนั้นยายแววก็จะใส่เลือดจ้ะ เลือดนี่ยายแววลวกละจ้ะ ต้มน้ำร้อนลวกละ ใส่ลงไปเลยจ้ะ เอาแน่นๆ จ้ะ น้ำยากะทิคือกันจ้ะ ใส่เหมือนกัน เดือดมากนะเธอ อย่าโกรธมากเลย แล้วจะต้มไปอีกแป๊บนึงจ้ะ แล้วก็จะมาเพิ่มน้ำตาลจ้ะ หม้อใหญ่ก็ประมาณ 2 ช้อนเท่านั้นจ้ะ นอกนั้นใส่ทุกอย่างแล้วจ้ะ หอมมากเลยจ้า ข้นๆ พอน้ำยากะทิยายแววเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ยายแววก็จะใส่โหระพานิดหน่อยจ้ะ เพราะว่ายายแววบ่ชอบกินสด ชอบใส่ไปในน้ำยาเลยจ้ะ มันจะได้หอมๆ หน้าตาสวยงามมาก เข้มข้นมากจ้ะ สำหรับน้ำยาปลา น้ำยาป่าก็เสร็จเหมือนกันจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ ต่างกันคือ อันนี้จะรสแบบน้ำยาป่า แบบน้ำยาปลาร้านะจ๊ะ ใส่ปลาร้าเยอะๆ แซ่บนัว ยายแววก็เฮ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ทั้งสองอย่าง ยายแววก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายแววแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปกินก็ได้ เดี๋ยวยายแววสิไปกินแซ่บๆ